เมื่อนักศึกษา offset ได้ตามที่ครู ทำให้ดูเป็นแบบอย่างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มคำสั่งนะคะ โดยใช้คำสั่ง circle นะคะนักศึกษามาคลิกตรงนี้นะคะ มันจะขึ้น ขึ้น circle radius นะให้เราคลิกนะคะ คลิกลงไปแล้วก็มาที่จุดกึ่งกลางนะคะ จุดกึ่งกลางคลิกลงไปค่ะ มันจะขึ้น mid point ใช่ไหมจุดกึ่งกลาง แล้วก็เราก็ฟรีเมาส์ลากเมาส์ออกมา แล้วก็พิมพ์ ห้า คือรัศมี ห้า นะคะ เราก็กด enter นะคะ เราก็จะได้วงกลมตรงนี้ circle ตัวนี้คือรัศมี ห้า เราอยากจะรู้ว่ารัศมี ห้า นี่จริงไหม ให้เรามาที่ คลิกที่ ตรงที่เป็น linear นะคะ แต่ให้เรา วัดว่า diameter มันได้ ห้า ไหม ให้คลิกที่ diameter นะคะ คลิกที่ diameter คลิกปุ๊บเนี่ย จะวัดได้เลยเห็นไหมคะ ห้า ถ้าเราพิมพ์ ห้า ก็จะได้ diameter สิบ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นรัศมีเราก็คลิกที่ ที่ radius เราก็คลิกลงไปนะ แล้วก็คลิกที่เส้นที่ object แล้วก็ขึ้น ห้า ถูกไหมคะ ขึ้น อาร์ ห้า เพราะนั้นเราก็จะได้เส้นขนาดนี้นะคะ อันนี้ครูก็จะลบออกนะครูลบออกนะคะ ทำให้พวกเราดูเฉยๆ จากนั้นนะคะ ให้เรามา คำสั่งต่อไปนะ จากคำสั่ง circle ก็มาใช้คำสั่ง arc คำสั่ง arc ก็จะมี สาม point start center end start center angle นะให้เรามาที่ ให้มาที่ตัวแรกนะคะ คือ สาม point คลิกลงไปค่ะ แล้วนักศึกษาก็มาคลิกที่กึ่งกลาง จากนั้นก็ลากมาที่มุมมุมสุดนะคะ คลิกลงไปหนึ่งครั้ง แล้วนักศึกษาพยายามทำให้ ให้เส้นอะนะคะ ขนานขนานกับเส้นเส้นที่เรา object มาคือเส้นตรงเนี่ย ให้ขนานแล้วก็จะตั้งตั้งฉาก เก้าสิบ องศาใช่ไหมคะ นักศึกษาก็คลิกลงไปค่ะ ให้เลยนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ จากนั้นมันเลยไปให้ทำไงคะ เราก็ตัดออกใช่ไหมคะ เราก็ trim เราก็จะ trim ออกนะคะ ก็ trim คลิก trim ก็คือคลิกซ้าย แล้วก็คลิกขวาบริเวณสัก ว่างๆ แล้วก็คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ก็จะ trim แล้ว แล้วก็คลิกขวาที่เมาส์ enter ออกนะคะ จากนั้น เราได้เส้นแล้วเห็นไหมคะ เราจะได้เส้น arc ใช่ไหมคะ เราก็คลิก คลิกที่เส้นนะคะคลิกที่เส้น เสร็จแล้วให้เรามาใช้คำสั่ง mirror คือเพิ่มคำสั่งมาอีกตัวหนึ่งก็คือ mirror แล้วคลิกที่ mirror หนึ่งครั้ง mirror ก็คือกระจกนะคะคือมันจะ กลับทางกันก็เหมือนกระจกนี่แหละ mirror ก็คือกระจก คลิกไปหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะมาคลิกที่ intersection หรือ midpoint ตรงนี้เราคลิกนะคะ แล้วเราก็ เคลื่อนเมาส์หรือมาวางเมาส์ในตำแหน่งเนี้ยนะคะในตำแหน่งในตำแหน่งปลายนะคะแล้วก็คลิกลงไป เสร็จแล้วเราก็กด enter หนึ่งครั้งนะกด enter หนึ่งครั้งเราก็ได้แล้วเห็นไหมคะ เราได้เป็นใบใบไม้ใช่ไหม เราจะได้เป็นใบไม้ อ่ากรณีเวลาเราคลิกเห็นไหมคะเวลาเราคลิกเนี่ยเนี่ยเวลาเราคลิกแบบเนี้ย เราจะเห็น เส้นเนี่ย Object จะแยกกันอยู่แต่ถ้าเราอยากให้เป็นเส้นเดียวกันทำไงคะเราก็มาคลิก Object ทั้งสองเลยนะคะจากนั้นให้มาใช้คำสั่ง Group คำสั่ง Group จะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้ถ้าเราเมาส์มาชี้เขาจะเขียนว่า Group นะคะคลิกลงไปค่ะเห็นไหมคะเวลาเราคลิกเมาส์เนี่ย Object จะขึ้นทั้งหมดเลยถูกไหมคะ ทำตามค่ะเดี๋ยวครูรอนะคะ